ผมเข้าใจว่าพอข้าศึกเนี่ยเห็นยุทโธปกรณ์ใหญ่นะครับอย่างเช่นรถสายพานรถถังเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันคิดว่าเขาจะสู้ เขากลับถอดปืนแล้วก็ แล้วก็ยอมเจอคนยอมแพ้เนี่ยขออนุมัติจับเป็นเชลยผู้บัญชาก็ทำตามหลักสากลว่าให้จับเป็นเชลย
บังเกอร์เขียวๆ เผื่อมันวิ่งไปทางนั้น โอเคเอเจลตกเอเจลตกแถวนั้นเนาะซัดเลย
ผมยิงครับพี่
ปิดซ้ายปิดซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยที่กินครับโอเค
อ่ะ สองสองสองดูทางขวานี่ สองดูทางขวา
ซ้ายอีกซ้ายอีก ไปไหนไปไหน
เอาพลวงสอง ไอ้พลวงสาม
เข้าบ้านเขียวชี้ทิศได้หน่อยชี้ทิศได้หน่อย
อาจจะเท่จะเท่ขอปืนกลแล้วก็พร้อม เอาเสียงขึ้นมาด้วย
ไม่ส่งกำลัง
เราไปช่วยเจนก
ไม่ได้จอดแล้ว
ไม่ได้เจาะเราไปช่วยน่าจะเป็น รถน้ำน้ำ
ขั้นต้นแปดท่อนก่อน ไปไปไป พี่ตกยัง
สามสองหนึ่ง
อ๋อไอ้นี่เราอยู่ซ้าย
ให้หน่อย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชั
มีรถ
บ
สวัสดีครับ
ม
เชิญต่อนอกจอทีวีนะครับวันนี้พูดคุยกันหลังจบรายการข่าวอรุณอมรินทร์เป็นประจำเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ครับ
นี่เป็นวันแรกของปีนี้เลยไหม
ที่เราเชิญต่อ
วันทำงานแรก
เออ
เออ
นะยังเจอกันได้คุณผู้ชมน่าจะกลับมาทำงานแล้วแหละ
อย่างเป็นทางการ อืม
คงไม่มีใครใจแข็งถึงขั้นแบบว่า
ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วล่ะ
หยุดต่อเหรอ
เออ
เออ
นะต้องกลับมาทำงานกันแล้วนะคะ
นะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีกำลังใจในการทำงานให้ดูเราทั้งสามคนที่ปีใหม่ก็ยังคงทำงานอยู่นะ
ฮะ
คือ
ครับ
ครับ
เราคงคอนเซปต์แบบนี้ไม่ว่าใครจะล้มหายตายจากเจ็บป่วยไงก็ตามนะคุณผู้ชมเปิดมาช่องสามสิบสี่ต้องเจอข่าวอรุณอมรินทร์
เออ ใช่
แน่นอน
อ่ะวันนี้ประเด็นอะไรดีครับพี่ต้น
เขมรไหวไหม
ได้อืม
ไม่พักเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ถามว่าเขมรเอาข่าวเขมรไหมไอ้นี่ข้างหลังเนี่ย
มันไหวไหมเนี่
มันจะ
เออ
ย
ไหวไหมมันจะมีปัญหาอีกไหม
เออ เขาไม่เขาไม่แบบปิด
มี
ตอบเลย
ปีใหม่เลยเหรอ
ตอบเลย
ไปเที่ยวไปเขาดาวไปสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกวันนี้รายงานข่าวเหมือนเดจาวู
วนมาเหมือน
เออ
โอ
เดิม
เหมือนตอนรอบส้องอ่ะที่อ่ะ
อ่ากรกฎาก่อนจะไป
ไม่พักเลย
เออหยุดยิงเสร็จปุ๊บอ้าวก็มันควรจะเจรจาปูทางไปสู่สันติภาพคุยกันกี่รอบกี่รอบแต่ปรากฏสิ่งที่เราเห็นเหมือนเดิมฝึกกำลังพลเกณฑ์ทหาร
ธันวา
เติม
แล้วก็เติมชายแดนอาจสักพักก็จะมีการงัดอาวุธออกมาโชว์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอเห็นว่าอ้าวเราอาจจะไม่มีท่าทีที่แข็งกร้าวต่างชาติไม่มีใครออกตัวประนามแบบออกนอกหน้า
ใช่
อืม
สักก็ได้ใจทำใหญ่เลยแล้วตอนนี้มันเริ่มมากกว่าเดิมนะ
มากจนรู้สึกว่ามันไม่ไม่ปกติแล้ว
เริ่มไม่เกรงใจแล้วนะ เออ
มากคือเราเราไม่สามารถไปตรวจสอบกำลังพลได้แต่กำลังพลของเขาถ่ายภาพเก็บกันมากันเองดังนั้นเราก็จะเห็นว่าไอ้นี่วัดวัดแก้ว
อืม
คีวิคีรีสวาระใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ที่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
ตรงเขาพระวิหาร
ครับ
อืม
ตรงนี้ไม่มีพระแล้วนะฮะ จะไปถวายสังฆทานอ๋อเชิญวัดอื่นเลยครับ
โอ้โห
ทหารเต็มวัดไปหมดแล้ว
ถวายทหาร
เออ
มันเป็นฐานทหารที่อยู่ในวัดแก้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แทน
ครับ
เหมือนตรงนี้มันเตรียมก่อสร้างอะไรด้วยนะพี่ต้นเพราะว่าน้องมองเข้าไปอ่ะน้องเห็นเหมือนแบบเป็น
เห็นเหมือนขน
ไม่ได้
เป็นลูก
ของ
พังนะ
กระสอบ
ใช่ไหม
เราไม่เกี่ยวนะ
ปูนด้วยไหม
เออ
ไอ้วัดนี้เราไม่ได้ไปถล่มทลายเลยนะ
เออ
ครับ
เหมือนกับว่าเตรียมการใช่
ใช่ป่ะ
อืม
เหมือนเตรียมการอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนเตรียมการตรงแบบตรงฐานตีนเขาอ่ะ
พระอุโบสถใหม่ใช่ไหมโยม
อืม
อ๋อไม่ใช่หรอกพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเชิญวัดนู้นอันนี้เตรียมไว้เป็นฐานทหารขนาดแท้
อืม ค่ะ
เออ
ดังนั้นเนี่ยอย่าได้แคร์ว่าใครจะบ่นจะกลจะด่ากัมพูชาไม่มีปัญหา
อืม
ยังคงสะสม
อืม
ไม่ติด
กำลังต่อเนื่องไป
<laughs> ไม่ติดเลยจริงๆ
ไม่สนใจจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม แล้วฝึกนะรุ่นหลังนี่คือเด็กกว่ารุ่นรอบที่สองอีกอะ
เฮ้ย อันเนี้ยน่าเห็นใจนะ
ละอ่อนเลย
เออ คือเพราะว่า
ซ้ายขวารู้จักยังเนี่ย
นี่ไงเนี่ยเนี่ยแล้วคุณคุณลุงแก่เปล่าไม่รู้ขอโทษนะเห็นแต่ข้างหลังไงพอยกขาปุ๊บเอ้ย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 สมดุลไม่
เออ ครับ
เหมือนยังทำมันยังไม่รู้จักซ้ายจากขวา
ได้อ่ะ โอ้
ก็เลยต้องมาปูพื้นฝึกกันใหม่อ่ะ
อืม
ดูดิต้องมากลิ้งอะชุดก็ไม่ใหม่เอากลิ้งให้ชุดมันดูเก่าด้วยแต่ประเด็นคือดูจากรูปร่างรูปพรรณสันฐานแล้วเนี่ยอยู่บ้านน่าจะแค่นั่งกินข้าวแล้วก็ดูทีวีแล้วอะ
อืม เออ
ไม่น่าจะลำบากเหรอ
เออ
โอ้ไม่น่าจะแบบว่ามาลำบากได้ไหวแต่มันเป็นกฎใช่ไหมล่ะยังไงก็ต้องมาใช่ไหม
อืม
เกณฑ์ไง
ล่ะ อืม
มัน <tsk> มันรู้สึก สิ่งที่พยายามจะ ตอบตัวเองทุกวันนี้คือเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับการกระทำแบบนี้เลยเหรอว่าคุณลงนามไปแล้วอ่ะ
ครับ
เออ
เอ่อ เกียรติและศักดิ์ศรีของผู้นำประเทศอ่ะที่เราจะต้องเคารพข้อตกลงที่เราทำร่วมกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณทำตรงข้ามกับสิ่งที่คุณลงนามไป
อธิบายง่ายๆบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเอาเขาได้
เออ
อะไรก็เอาเขาไม่ลง
อนุสัญญา ออตตาวาเจนีวา
เออ แล้วมันมันด้านตรงที่ตัวเองอ่ะละเมิดทุกอย่าง
อะไรอีกอะ
แต่ตอนจะฟ้องชาวโลกเนี่ยกลับมาป้ายสีเราแล้วอ้างอิงถึงอนุสัญญาเหล่านั้น
ใช่ใช่
ขยันมากนะทำได้อะ
เออก็เหมือนตอนที่เพนโบนาออกมาบอกอะว่าไทยละเมิดเจนีวาละเมิดนู่นละเมิดนี่
หน้าด้านจริง
ทั้งๆที่ตัวเองอะ
ทุนเพียบเลย
ผิดทุกอย่าง ก็ยังงงอยู่ว่า
แล้วก็เจนีวาก็คือทำอะไรได้เป็นฐานทหารบนพระวิหารน่ะ
ใช่
เออ
ผิดหมด
เออแล้วเนี่ยเดี๋ยวเตรียมพอยิ่งภาพที่ว่า
ขนของ
คือถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเป็นอย่างนั้นจริงนะพี่ต้นที่แบบว่าขนของแล้ว
อืม
ขนอาวุธหนี
เดี๋ยวก็จะเกณฑ์เออ
ให้
อืม
เกณฑ์คนมาดู
มันโล่งให้มันสะอาด
เออ
ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเขาเป็นแบบ
แล้วก็รับบทเหยื่อ
นางสาร
ดูสิพระวิหาร
ไทยทำลายโบราณสถานอีกแล้ว
พังหมดแล้ว
เออ นะ
เออ
คือมันหาความจริงอะไรไม่ได้เลย คืออย่างเราอ่ะคุณผู้ชมเราอยู่คนละประเทศกับเขา เวลามีความจริงเนี่ยเราสามารถที่จะนำมารายงานมาพูดให้คน คนไทยหรือคนเขมรที่อยู่ในไทยได้เห็นข้อมูลทุกด้านแต่ข้อมูลที่เรารายงานเนี่ยจะไม่ได้รับการนำเสนอโดยสื่อเขมรเลย
อืม
ครับ
โดยเฉพาะข้อมูลอะไรก็ตามที่ไม่เป็นผลดีต่อกองทัพแล้วก็รัฐบาลกัมพูชา
เพราะฉะนั้นเขาสกัดไว้เลย
เหมือนทุกคนช่วยกันปิดอ่ะเพราะนั้นเนี่ยถึงเลยบอกไงว่าคนเขมรที่อยู่ฝั่งเขมรเองอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเหมือนถูกปิดหูปิดตาไม่ได้รับข้อมูลเหมือนที่อย่างที่เรารู้รวมทั้งทหารสิบแปดนายด้วยรู้หรือเปล่าว่าจริงๆยกมือยอมแพ้
อ่า
เออ
เขาอาจจะรู้ไม่
เขา รู้
เขา
หมดทุกคนนะ
แหละเขารู้ทุกคนแหละ
ใช่คือเขาเขาก็จะถูกสื่อกัมพูชารัฐบาลกัมพูชาปั่นว่าเนี่ยคือวีรบุรุษที่
เอามาใช้
คือคน
ต้านทหารไทย
คนที่รู้อ่ะมันก็มีแต่พูดไม่ได้เออมันพูดไม่ได้ลองเป็นอย่างพวกเราปากงี้ได้มี
ใช่มันพูดไม่ได้ไง อืม
เออ
ชีวิตเหรอ
ตุย
เออ
<chuckles>
อยู่ไม่ได้หรอก
เออ
แต่มันก็น่าอายไง มัน
อืม
ในฐานะศักดิ์ศรีของการเป็นทหารน่ะ
ครับ
มันต้ององอาจทรนงตายตรงคูเลตายตรงบังเกอร์เพราะเจอทหารไทยก็สู้จนตัวตายไอ้แบบนี้จะเข้าใจแต่ทหารไทยเฉลยแล้วไง
เออ
อีกร้อยเมตรเห็นจะได้
ไม่แต่น้องว่าเขาก็ละอายอยู่นะพี่ต้นแต่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องเป็นหมากตัวหนึ่ง
อืม
และเขาคงไม่คิดว่าชีวิตเขาจะดีขนาดนี้ได้อะ
อยู่ในเกมอ่ะ ใช่ไงเขาก็คงอึ้งอยู่เหมือนกันอ่ะ
เออ จริงๆ
เขาคง
เห็นปะล่ะ
กลับไป
งงอ่ะ
ดูตอนที่เขาไหว้คืนเนี่ยเขายังแบบเออดีใจจังเลยอยู่ๆ
เอาไงดี
เพราะว่ารอบแรกก็
มีคนมารักเรา
ตีตัวเลขเป็นศูนย์แล้วอะเป็นศูนย์หายแล้วสำหรับไอ้สิบแปดนายเนี้ยแต่ปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยอยู่ดี
เออ อืม
ดังเฉย
อืม
รวยเฉย
คิดว่าช่วงแรกเขาคงทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
เนาะ
ใช่ไหม
ว่าเขาจะต้อง
จริง เออใช่
ยินดีกับ ยินดีกับลาภยศสรรเสริญที่ได้หรือยังไง หรือต้องยังไง
คือหน้าเขาบางทีแบบสับสนเจือนๆนิดนึงอ่ะ
แล้วมันก็เลยตามเลยอ่ะ ตอนนี้คือมันไปตามน้ำแล้ว อ่ะขึ้นอยู่กับ
ใช่
ใช่ใช่
รัฐบาลเขมรแล้วว่าจะทำยังไงกับเขา จะเอาเขาไปเจอคนนู้นก็ต้องไป เอาเขาไปเจอคนนี้ก็ต้องไป กล้าออกมาพูดว่าหลักเกิดแข็งปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ศักดิ์ศรีที่เขาอยากได้
แล้วนี่เขาทำแม้กระทั่งที่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ลากไปไหนมาไหนนะ
เออ
บังคับให้ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันด้วยดูดิ
อืม
ก็เนี่ยดูสิ
ทุกคนต้องใส่เสื้อตัว
เหมือนเป๊ะ
ดูแต่ละคนสินั่ง
เดียวกัน มันเป็นรอยพับมาเห็นป่ะทุกคนต้องแต่งตัวเหมือนกันเสื้อน่ะพับมานะไม่ได้รีดไม่ได้แขวน้มานั่นน่ะ
โอ
คือวีวีรบุรุษของชาติเนี่ยมันต้องมีความสง่างามภาค
เออ
เออ
ภูมิใจแต่ละคนเออพูดถูก
ก็ใช่ไง
เหมือนไม่ใช่เลยเหมือนแบบโอ้
เขาคงทำตัวไม่ถูกอ่ะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ไง
ในหัวมันคงทะเลาะกันเองอ่ะ
มันก็ต้องตามน้ำอ่ะ
แล้วเนี่ยแล้วยิ่งเวลาคือไม่ใช่แค่เขาตัวคนเดียวนะยิ่งภาพเนี้ยน้องยิ่งเห็นชัดเลยพี่ๆเอาครอบครัวเขามาเป็นตัวประกันด้วยอ่ะ
อืม อืม
มาช่วยกัน
ก็ต้องยิ้มป่ะ
ช่วยขายด้วยไงช่วยขายของกัน
เออเอา
เออ
หน่อย
ครอบครัวเขามาด้วยอ่ะเขาก็ต้องยิ้มก็ต้องทำตามหน้าที่ก็ต้องดีใจไปด้วยป่ะ
เชิดชูกันหน่อย
เออทั้งที่เขาก็คงรู้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เออ แตกเหล่าแตกกอไม่ได้เลย
ตายห้าชาติก็ไม่สามารถมา
อืม
อืม
ที่เจ็ดมกราได้อะวิมานเจ็ดมกรา
จะมีโอกาสได้ไปเหยียบพรมเขาไหม
ครับ
หน้าข้างหน้าก็ยังไม่ให้เข้าเลย
และที่งงอีกอย่างหนึ่งนะคือพื้นที่พรมอ่ะเข้าใจว่าว่าว่ามันเป็นพื้นที่สูงคุณลองสังเกตคนที่จะนั่งบนพรมนะถ้าเป็น
เออ
พี่กิงไม่เคยเข้าวังอะไรของเขาหรอกนะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเป็นบ้านธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเรานิมนต์พระมาต้องให้ท่านนั่งสูงกว่าเรา
ถูก
อืม
จะเป็นพรมจะอะไรก็ได้คุณลองดูพื้นตรงนี้ดิจุดที่ฮุนเซนยืนจะสูงกว่าทุกคนเพราะว่าเขาต้องยืนในพรม
อืม อ๋
คุณมีบุญ
อ๋อ
อ
มีวาสนาได้ไปเหยียบพรมเขาเหรอ
เออคุณตาดี
เออ พรมเดียวกัน
เนี่ยพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าต้องปูพรมแดงมาและต้องมีพรมให้เขายืนตรงกลางด้วยแม้ว่าตรงข้างๆจะมีแบบเป็นพื้นสีน้ำเงินแล้วก็ตาม
เออ อืม
มันก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นระดับที่จะต้องสูงกว่าอยู่เสมอ
ครับ
จัด center ให้ด้วยยืนในวงกลม
เออ
อืม
อืม
เหมือน mark จุดเลย
อ่ะ
ใช่
ตอนแจกถุงผ้าหาดีนะ
เออ
หาดีคือไอ้คนรับที่เป็นทหารก็
คงงงอ่ะ
ก็
เจนเจือน
ก็ต้องรับ
ยังไงดี
ไอ้ญาติที่เขาก็รู้กันเขาก็รู้ข้อมูลอยู่แล้วก็รับเจนเจือนเหมือนกันนะ
ก็ต้องยิ้ม
เออ อ่ะ เห็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะร้อนๆหนาวๆหรือเปล่านะ เพราะว่าล่าสุดนั้นน่ะสมรังสีคู่ปรับเขา
ไอ้นี่ยังอยู่อีกใช่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ ว่าตอนแรกก็มาบอกให้ไทยชดใช้ เออ
อ่า
อีกวันหนึ่งก็ไปโจมตีฮุนเซนต่อเขาไม่มีทางญาติดีกันได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยกระแสสหรัฐโจมตีฝั่งของเอ่อเวเนซุเอลาใช่ไหมฮะ
อ่า
เออ เขาก็มาเตือนฮุนเซนเอารูปฮุนเซนเทียบกับมาดูโร
เจอว่าอะไร
เอ้ยนี่ทำดี
ผู้นำเวเนซุเอลา
เออ
เตือนว่าระวังนะ ถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองว่าเขมรเป็นภัยต่อความมั่นคงเรื่องสแกมเมอร์เมื่อไหร่
อืม
บุกเหมือนกัน
เขมรจะโดนเหมือนเวเนซุเอลาให้เตือนไว้
ที่อย่างนี้ คนอเมริกาโดนหลอกงี้เยอะไหม
เยอะ
ไม่แล้วแต่ฐานมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เขมรไง
มีด้วยพี่กิง
เออ
ก็
ถ้ามีเยอะๆนะพี่กิ้งว่าเขาจัดการแน่เลย
เฉินจื้อไงสอยไปแล้วคือคือคำว่าสอยคือหมายความว่าอายัดทรัพย์สินทั้งหมดนะแต่ตัวเฉินจื้อยังตามมันไม่ได้
อ่า เออเออเออ
ใช่
มันหนีอยู่แล้วก็อีกคนนึงอันนี้เนี่ยทางการไทยก็พยายามจะชี้ว่ามีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองไทย
อืม อืม
ครับ
ก็คือเบนสมิธ
อ๋อเออใช่ใช่
เออ
ก็กลับบ้านเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันยังหาตัวไม่เจอใช่ไหม
ก็เหมือนกันก็นี่แหละแล้วถามว่าใครที่อยู่เบื้องหลังไอ้พวกสแกมเมอร์พวกนี้ให้มันตั้งฐานได้อย่าง
เออ
อืม
เฉินจื้อเนี่ยในเครือข่ายอยู่ในเขมรแน่ๆ
ค่ะ
อ่า
แล้วหลอกคนทั่วโลกแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังคือใครก็ฮุนเซนนี่ไงเพราะนั้นเนี่ยสมรังสีก็เลยบอกว่าฮุนเซนระวังนะระวังว่าตัวเองเนี่ยจะถูกมองเป็นภัยด้านความมั่นคงต่อสหรัฐแล้วก็จะโดนกองทัพสหรัฐเนี่ยสอยเหมือนกับประธานาธิบดีมาดูโร
อืม เขาโพสต์ที่ไหนอะ
เขาโพสต์ที่ Facebook เขา
เหรอ
อืม
น่าเอาเอามาเปิดเผื่อมีคนเขมรดูของพวกเรากันอยู่จะได้เห็น
เออแต่บักบอยมันก็โหน
มันเห็นยังบักบอยอ่ะ
เพราะว่ามี
นี่มันพูดแล้วไง
คือสหรัฐกับเวเนเนี่ยเอาเข้าจริงอยู่ไม่ไกลกันมากเออแล้วเขาส่งกองทัพไปได้แล้วบักบอยมันก็บอกว่าเออคนไทยถ้าเกิดคิดจะเอาเวเนโมเดลเนี่ย
อ่า ค่ะ ทีมงานเปิดตัวให้เป็นซับหน่อยดิไอ้ที่มันพูดอะบนตัวเป็นซับให้ให้ดูหน่อย
เวเนโมเดลเนี่ยมาใช้กับเขมรเนี่ยอย่าฝันคือไทยเนี่ยอยู่ฝั่งอยู่ติดกับเขมรใช่ไหมแล้ว
เออ เออ
อ่า
เขาก็มองว่าเออถ้าเกิดไทยจะบุกเขมรบ้างอ่ะ
มีตัวซับปะ
ใช่ไหมฮะเอากริปเพนเอาอะไรไปลงกัมกัมพูชา
มันพูดภาษาไม่ต้องซับมันพูดภาษาไทย
ไม่ได้ยาก อ่ะอ๋อเออใช่ลืมลืมลืม
อืม ลงลงบ้านฮุนเซนแล้วก็ไปชิงตัวมาดำเนินคดีบนแผ่นดินไทยเนี่ย
อ่า
เออ
ระวังจะโดนแบบนั้นบักบอยบอกโอ้ยฝันไปใช่ไหมไทยก็คือไทยไทยไม่ใช่กัมพูชาไม่ใช่มหาอำนาจอย่าคิดว่าจะทำแบบ กัมอเมริกาทำกับเวเนได้
ครับ
ขนาดชายแดนน่ะกว่าจะตีออกไปได้ใช้ตั้งยี่สิบวัน
เรื่องนี้บอยมันลืม
เออ
บอยมันลืมคือการที่เขาพยายามจะด้อยค่ากองทัพไทยว่าใช้เวลาต้องยี่สิบวันกว่าจะเอาพื้นที่ตรงนั้นกลับคืนมาได้สิ่งหนึ่งที่บอยลืมเลยนะลืมปะว่ามันมีคนใจกล้าหน้าด้านมายึดพื้นที่ตรงนี้ไป
อืม
สี่สิบห้าสิบ ปี
เออ
อยู่มาขนาดเนี้ยยังด้านยึดไว้ตลอดไม่ได้มานับประสาอะไรกับยี่สิบวันประโยคนี้ไม่ควรพูดพอพูดแล้วปั๊บรู้เลยว่าใครอ่อนดอย
อืม
มันไม่ใช่ค่ะยี่สิบวันมันคือการวางแผนเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังต้องเจออ่ะอันนี้บอยไม่รู้ได้ไงอ่ะก็วางแผนลอบกัดซะขนาดนั้นอ่ะซึ่งถ้าตัวตัวตาต่อตาฟันต่อฟันมีหรอเราจะแพ้เดี๋ยวไปวางแอบกับระเบิดตรงนั้นไป
อืม เออ ครับ อืม
ครับ
แอบกับระเบิดตรงนี้ขุดคูเลตทำบังเกอร์อันนี้เขาไม่เรียกว่าการสู้เขาเรียกว่าการหลบอยู่ในรูเท่านั้นแล้วพอถึงเวลาจริงเจอการวางแผนของเราอย่างรัดกุมจะรูไหนก็เอาไม่อยู่นะบอยเพราะฉะนั้นบอยจะใช้คำว่ายี่สิบวันอีกอย่างหนึ่งที่บอยไม่รู้ก็คือสำนักข่าวต่างประเทศเขาเอาปฏิบัติการยี่สิบวันเนี้ยไปเขียนชื่นชมกันระดับว่านานาชาติยังยกนิ้วให้กับกองทัพไทยเลย
เออ อืม อืม เออ
ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ได้เหมาะสม ประเทศที่ผลิตยังงงเลยว่า โอ้โหเอามาใช้ได้ขนาดนี้เลย
ทำได้ไง เอาไปเอาไปปรับ
ล็อก
เออ
ล็อก armor
ไทยประดิษฐ์อะ
เออ
จริงมันเอามาใช้อย่างมี
เอาเอาซุงไปแปะรถถัง
คือ
ประสิทธิภาพมาก
มันมองเฉพาะปฏิบัติ้การของสหรัฐไงอันนั้นสามชั่วโมงจบเลยตุ้ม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 กลางกรุงเสร็จปุ๊บชิงตัวมาดูโรขึ้นเรือมาแล้วส่งต่อแล้วก็บินไปนิวยอร์กเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่ไทยอ่ะมันปรามาสตั้งยี่สิบกว่าวัน
อู อ๋ อ อืม คือที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่อยากจะให้กระทบกับคนอื่นๆใดๆ
ฮะ
ก็มันล่อเอาชุมชนมาวางอยู่ติดกันกับพื้นที่ขนาดนั้นน่ะลองเป็นทหารล้วนดิโถเอ้ยไม่เกินสองวันหรอกมั้ง
คือ เออ แล้วบริบทมันต่างกันวัตถุประสงค์มันก็ต่างกันอย่างของฝั่งสหรัฐที่ไปชิงตัวมาดูโรเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันอะไรขนาดนั้นเลยเหรอสมัยนี้มันมันมีด้วยเหรอที่มหาอำนาจจู่ๆจะยกกองทัพไปทางเรือทางอากาศนะ
อืม
ครับ
แล้วก็ถล่มตุ้มไปชิงตัวผู้นำมาคืออันนี้เป็นคำที่จริงๆไม่ไม่ใช่คำใหม่แต่ว่าไม่ค่อยมีการใช้ข้อหาที่มาดูโรโดนตั้งเนี่ยคือ
อืม
narco terrorism เป็นการเอาสองคำมารวมกันนะครับก็คือเรื่องของยาเสพติดที่
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก่อการร้าย
เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายในความหมายก็คือ
อ๋อ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจค้ายาผิดกฎหมายแล้วใช้การค้ายาเสพติดเนี่ยในการขยายอิทธิพลหลังจากนั้นเอาอิทธิพลของตัวเองเนี่ยข่มขู่บีบบังคับหน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานรัฐรวมทั้งประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องมันก็เลยรวมสองอย่างเข้าด้วยกันเป็นข้อข้อหาร้ายแรงกลายเป็น narco terrorism ก็คือยาเสพติดก่อการร้าย
เฮ้ยรุนแรงนะ
ฮะ
เอออันนี้ข้อหาที่มาดูโรโดนแล้วเดี๋ยววันนี้จับตาดูช่วงบ่ายสหรัฐอเมริกานะครับที่
รุนแรงจริง ขึ้นศาลใช่ไหม
เอามาดูโรขึ้นศาลที่นิวยอร์ก
ไวเนาะ
เร็วมาก
จับปุ๊บขึ้นศาลปั๊บ
แล้วแล้วผลตัดสินจะทำไงอ่ะ
อืม
มีขออภัยนะมีถึงขั้นแบบประหัตประหารกันไหม
ไม่รู้ไม่รู้เลยอ่ะ
หรือว่าคุกตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
อันน่าตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าณเวลานี้เนี่ยมาดูโรไม่ได้กลับไปเป็นผู้นำเวเนอีกแล้ว
เออ
นะครับเขาก็ให้
ให้ลอง
ให้รองขึ้นมาก็คือแต่ว่าคนรองที่ขึ้นมาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
เป็นใครอ่ะ
เดลซี่เนี่ย
อ๋อขึ้นมาปั๊บก็โดนเลยเนี่ย
เขาทีมเดียวกับมาดูโร
อ๋
ทีมเดียวกัน
แต่ให้ขึ้นเหรอ
อ
ได้ขึ้นตาม
ตามตำแหน่ง
ตามตำแหน่งแล้วก็
แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการเลือกตั้งใหม่
เออคือ
โดยสหรัฐจัดให้
ใช่
คุมให้
คือสหรัฐเนี่ย
ดูแลให้
คว้าตัวผู้นำมาแล้วไม่ใช่จะไปจิ้มว่าคนนู้นจะเป็นคนนี้จะเป็นนะคือเขาแค่คว้าตัวผู้นำมาแล้วก็ให้กระบวนการที่เหลือเนี่ยทำงานต่อเพราะ
โอ้
อันนี้ก็ถือเขาให้เกียรตินะ
นั้นเนี่ย ศาล
เออตามระบบอ่ะ
เออ ศาลสูงของเวเนอ้าวก็อนุมัติกองทัพอนุมัติ
ครับ
อืม
ว่าให้เดลซี่คนนี้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีรักษาการแต่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนี่ก็แสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐเลย
ไวมาก
ฮะ
ทำให้ทรัมป์ออกมาขู่รอบสองเมื่อวานนี้ไงว่า
เออ
คนที่ขึ้นมาเป็นรักษาการประธานาธิบดีถ้าไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวโดนหนักกว่ามาดูโร
โอ้ยใครจะกล้า
เออ
แล้วโดนหิ้ว
เออ
เออ
นี่ไม่ใช่เรื่องแบบเล็กๆเลยนะ
แล้วถามว่าจะคุมนานขนาดไหนทรัมป์แถลงชัดเมื่อวานนี้นะครับว่าจะคุมจนกว่าจะสามารถเปลี่ยนผ่านไปจนเวเนเนี่ยกลับมามีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ เออแต่เขาแต่เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการจะโค่นล้มทั้งประเทศก็เลยจับเอามาแค่ตัวผู้นำกับเมียแล้วที่เหลือให้ประเทศรันต่อภายใต้การภายใต้การอำนวยความสะดวกของสหรัฐ
กว่าจะเลือกตั้ง อืม ค่ะ อืม
เออนั่นแหละถึงเป็นประเด็นว่าอ้าวพอเป็นมหาอำนาจปุ๊บ อยากจะสอยประเทศที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของตัวเองก็จัดการได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงบักบอยมันก็เลยปรามาสว่าไทยอย่าได้คิดว่าจะทำแบบอเมริกาเพราะว่าไทยอ่ะอ่อนด้อยปวกเปียก
ฮะ
ไม่ใช่ไทยไม่ได้ชื่ออเมริกาเพราะฉะนั้นจะทำแบบอเมริกาเนี่ยศักยภาพไม่ถึง เออแล้วอ๋ออีกเรื่องนึงขอแถมที่มันบอกว่ามันมีอาวุธลับอะแต่มันไม่ใช้
เออ
อาวุธยังมีเยอะ
เออ
เก็บไว้อมเหอะ
<laughs>
<laughs> ถ้ามีก็เก็บไว้อม
มันไม่ใช้
โอ้
ลองไหมลองคือไม่ได้ไม่ได้ยุให้เกิดสงครามนะแต่ลองเอาไอ้อาวุธที่ว่าน่ะมาตั้งอยู่กลางพนมเปญสิ ลองดูเออ
แล้วลองใช้ดู
เออ
แล้วเดี๋ยวจะมีใครไปเยี่ยม
ลองดู
เออ
นะเพราะว่าไทยโจมตีเป้าหมายทางทหารลองทำให้พนมเปญหรือว่าบ้านฮุนเซนเป็นเป้าหมายทางทหารดู
ฮะ
อืม
ลองก็โง่ดิก็ตายดิ
เออ
ไทยก็เด็ดขาดอยู่แล้ว
ไม่ได้เสด็จพ่อนะ
อย่ามัวแต่ไปซุกอยู่ตามบ้านคนตามวัดนะบักบอย
เออ
อืม
บอยมันชอบเข้ามาดูนะคุณผู้ชมบอก
เหรอฮะเอาเลย
เออบอกว่าบอยมันชอบเข้ามาดู
มันมาดูมันมาเก็บข่าว
มันมาเก็บข้อมูล
ขยันขยันหน่อยบอย
เออ
นะมันจะได้สร้าง engage คนตามมันเยอะกว่าพวกเราอีกนะ
สร้างมีไม่เยอะ
มันขยันไงมันชอบให้คนเข้ามาด่า
<laughs> ที่บ้านอ่ะสงสัยมันเปิดทีวีไทยอ่ะคาไว้
ใช่
ฮะ
งั้นพูดไทยชัดทุกคำ
อืม
อ่ะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชม
อ่ะเรียบร้อย
ครับ
กำลังติดเครื่องกำลังร้อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
นะครับ เออพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ